ก่อนเชิญเทพเจ้าเราเทวดาภูมิเทวดาทั้งธรณี ประทับหรืออยู่บ้านเลขที่หกสิบหกหมู่ที่สิบนี่บ้านเขานี่ขอจงดลบันดาล นำผลบุญผลท่านของพ่อของแม่ญาติพี่น้องทำบุญไปมณีขอจงนำผลบุญในสนีจงไปถึงคุณแม่คำจันทร์ จันทดวงถ้าได้รับอนุโมทนาบุญแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จตกทุกข์พ้นจากทุกข์ถึงสุขขอให้สุขสุขแต่ยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อคุณแม่คำจันทร์จันทดวง นี่ จังว่าใน ตอนนี้ ก่อนใดใด ก็ได้ว่าไปแล้วเมื่อสุแนวได้เทศพานฉันสิเชิญดวงวิญญาณของผู้มุดมอดมวยตายแล้วตั้งแต่ลู อันว่าความนอตายนี่ตายถมดินเนื้อสิ้นหนาวอีแม่เอ้ย คนทุกคนทุกทวน นาหา ทางวินแม่นบ่มี เสือว่าความตายนี่คะแนนเนทาวรคือคำสอนตัดยิงเที่ยงตรงดอกคือเขาว่าบ่ ตายหนุ่มกะตายเฒ่าบ่ตายเงากะตายภาคจากกันไปคนละกามแสนเสียนกะบ่เห็น ดินนู ตายอีหลี บ่แม่นตายอีเล่นเขียนพวกมูรคอนนางสา อีหยังเขาแสดงแต่งเอาดอกเป็นเรื่อง เพียงเป็นบทละครเล่นบทละคร เต็มที่ แม่ บาดว่าตายอีหลีแสดงเอาบ่ได้ตายแล้วก็เน่าเหม็น ยกตัวอย่างอาทิเช่นคุณแม่คำจันจันทดวงผู้ตายไป ไผ กะเฮหนหาว่าอยากกินอยากเจอพร้อมนะนางนอนรอคองคอยท่า คำเลี้ยงมา ได้นั่งจูม แม่ มาคิดินเดนอมาอยากพบแต่ละนอนอแล้วก็ซ้ำน้องคิดอยากพอบ่ได้พอ ว่าโอ้นอจังเว้นกรรมมาคิดินจนงวยงงสำบงน้ำบ่เห็นเสียน เดือนดวงดาวอยู่ถึงฟ้า สุริยาเอ๋ย คอย เฮิม ตาวันลาคำแล้วตะวันลุงก็อวยมา คุณแม่คำจันจันทดวงนี้นาบอกคือหน่วยฟ้าจันทิพย์คิดอยากหาทางคูสำงมเข้มอยู่ในน้ำยามนี้เป็นยามลามได้ทำบุญอุทิศหอนตลอดแก่ข้าวน้ำทำทานให้แก่พระสงฆ์ แม่เอ๋ย พอเขียน พอสุวรรณแม่สุตาลูกและหลานลงทุนสา พระราสุนอยู่ใส่เครื่องทำไฟประการกองเตือนลองให้เป่าเวิม เนียนมนต์ผ่าตั้งบ้านมาสีแกงแสดงบทโอสถทำขนาดดีอีกตัวขนาดดาม คนได้ลังมาห่วมมุมกันดอกเนื้อ นี้ มีทั้งพี่และน้องลุงป้าญาติคณะพากันมาเมื่อทุกทวนนาทางบ้านอื่นหลอกเมืองไกลมือบ่เว้นมาไกลกันมาไหนเด้อสอนลูก บ่เห็นตัวบ่เห็นหน้า แม่คำจันจันตะดวงเจ้าฝากไว้แต่เพียง คือสิไกลกันออกหน้ายามสุขนั้นเจ้าอยู่ใส่แม่เอ้ย สาธุสาธุสาธุเด้อ จังว่าเทพทอนไทยปูงทิพกันตาใสขันได้ยินเสียงอาตมาผู้เป่าวอนวันอื่น เชิญไปอื่นไปอื่น ดวงวิญญาณ ไม่เนียม เนียนดื้อ แม่คำจันจันทดวงนี่ละแม่สิอยู่ปากฟ้าเล่เล่ยางเวกำดอกไฟใด สิอยู่เหนือเลือใต้แค่ไม่กันนาสวนก็เชิญชวนมาลางกันส่วนบุญดอกวันนี้นะญาติบริปิดพองมองหัวใจเจ้าดำเกลือ แม่ เสียสติดามครางอภัยบางบัดพูดจาเจ้าอย่าได้โกรธกาถือว่าเรื่องของมนุษย์เมื่อที่ตุนก็จางอายบ่นายสั่งกันหัวคอ ขอแต่ดวงวิญญาณเจ้ามาไว้เว้ย อย่าตาอยู่ เมีย เอิ้นเรามาเด้อ ตีของสัญญาณผู้ในเล่าได้ยินเด้อ ดวงวิญญาณมาอดผู้ยาสุกาปาลานมาอดปาหิมพานยาคาเกมมากที่ควรมาอดในนาสวนยาสุกาแก่หัว ตัวเจ้าเสียบน้ำเด่นนู
ผ้ากันผูกแขน
มาอดน้ำอย่าลงอาบตรงสีมาอดใจวลีลูกเลยลานสิเตรียมไว้ มาอดใจกะตามตอนอย่างงอนเงียลูกเจ้านี่ระแม่ไปกะของนางทาข้างข้างว่านังลูก ดวงวิญญาณแม่คำจันจันทดวงคือสิมาฮอดแล้ว เสียงเซลเซลสัญญาณของสิบอกข้าวให้พวกเจ้ารีบเป่า หาเอาฝ่ายเส้นข่าวข่าวมามัดผูกเล่น เตรียมตัวได้แม่ได้ลุกขึ้นผูกเด้อ สามรูปสามองค์ผูกก็ได้คล้องก็ได้มีปัจจัยก็ใส่น้ำเด้อ เออเฮาหักอีพอเฮาหักอีแม่เฮาเฮาก็ใส่น้ำ เออเฮาทำบุญทำทานอยู่แล้วมีเท่าใดก็ใส่ลงไปสามรูปสามองค์นั่นละ เออจตุปัจจัยบูชาธรรมไปนำ อุทิศผลบุญผลทานให้อีแม่ของเฮานำดวงวิญญาณมาอดแล้วให้พวกเจ้าหาวฝ่ายเส้นขาวขาวมามัดผูกผูกเอาดวง วิญญาณแม่ของเจ้ามาเอาต้อนดอกส่วนบุญเอมนะมีทั้งหมอนทั้งไหมเคียงทรงดอกของใสมีปัจจัยบรรจุพร้อมนะยอมสละเกียงมิลลินกินข้าวแล้วอิ่มแล้วเวลานี้อย่าด่วนหนี เดิน เสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วคอยถ้าเบิ่งหนังหมอลำคอยบวชลูกหลานนำกันมือเดือกันตอนเช้า พอเห็นความและญาติพี่น้องกสิท่านดอกของเขา นะ เกมอันที่บรรจุทานฉันนี้พอสำเนียงไปของทา โย สวรรค์นั่นละเด้ออีแม่เอ้ย โอ้ย เฮ เดิมนะเอาในตอนนี้วาระสุดท้ายท่านเจ้าภาพลูกหลานผูกแขนแล้ว ขอให้ดวงวิญญาณคุณแม่จันจันทดวงอนุโมทนาน้อมนาในวาระสุดท้ายอาตมากสิไหวพรในพ่อเรแม่ผู้ปาดอกฟังเทราอาตมากสิไหวพรในใจโยสินติโชคคอยรู้โชคได้สมดังปรารถนา หรือลงทุนใจขายสมดังมโนหมายมีกำไรเป็นกองลังนองมาคือน้ำนามีเงินคำตั้งหลายล้านสนุกกินไม่ใส่ใจเป็นต้นว่าแก้วเก้าไหลเขา สู่สถาน นะพ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งผู้สวยผู้ทรงคุณทั้งไทยยกไทยกลางเองนะ พ่อแม่พี่น้องท่านเจ้าภาพผู้ ที่จัดงานบุญในลำรวยเดือนปีนี้นะเป็นเศรษฐีมีเงินล้านมีเงินฝากธนาคารแบ่งก้อนไว้ใส่ใจ มีลูกสาวหลานชายกายได้เดดานจาตาในเสือเคิบ นะอายุนั้นกะล่วงลามกะลอยกว่าพรรษาการทั้งผิวพรรณวันนี้ พองใสยามีเสา ขอให้สมพันเจ้าสาให้สมเมียง เสียงได้ปรารถนาขอให้สมมาตรเมียง ศรัทธาสาง ผู้เตียงทานนั่นละเด้งนะจงเจริญ แดงโอ้ พวง แด เทศนาวาสานีในการสิ้นสุดหยุดพระสัทธรรมเทศนานี้ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพ ทั้งสามรูปขออ้างอิงคุณพระรัตนตรัยจงปกปักรักษาวันนี้ท่านเจ้าภาพคุณพ่อเคนคุณพ่อสุวรรณคุณแม่สุตาจันทดวงพร้อมคณะญาติ ลูกหลานญาติมิตรทำบุญอุทิศอุส่วนกุศลและบรรพชาสมบทผลบุญผลทาน อันเป็นผลสำเร็จแก่ญาติคือคุณแม่จันจันทดวงที่ได้รับข่าวสารจงอนุโมทนาบุญให้เป็นผลสำเร็จสำเร็จทุกที่ภาราติการดังรับประทานวิสุสนามาก็สมควรแก่การณเวลาเอวังก็มีด้วยปากการชนี
สาธุ
อายกผ้าขาวให้เป็นหยาดน้ำให้ในเด้อ
เอา